สวัสดีค่ะนลินนักข่าวเยาวชนพลังดี วันนี้ เรามาเรียนรู้เรื่องการทำวิกผมเพื่อให้ผู้ป่วยมะเร็ง ตอนนี้เราอยู่ที่มูลนิธิจากนางฟ้าถึงคุณวันใหม่ ที่นี่คือที่รับบริจาคเส้นผม เพื่อเอามาทำวิกผมเพื่อบริจาคให้ผู้ป่วยมะเร็งคนที่ไม่สามารถ ซื้อวิกผมได้เอง วิกผมคือสิ่งแรกที่ผู้ป่วยอยากได้ แต่เป็นสิ่งสุดท้ายที่จะซื้อ รู้ไหมคะ ว่ามะเร็งนอกจากจะทำให้เราร่างกายอ่อนแอแล้ว การทำเคมีบำบัด ก็ทำให้ผมร่วง ซึ่งมันทำร้ายจิตใจอย่างมาก วันนี้พี่โจลี่ใจดีมาสอนนลินทำวิกผมค่ะ ทุกๆคนสามารถบริจาคเส้นผมได้ โดยทำตามขั้นตอนนี้ ผมทั้งหมด จะเอามาคัดเลือกที่นี่ค่ะ พอคัดผมของวิกแต่ละอันได้แล้ว พี่ๆจะเอาผมมาทำความสะอาด พี่เขาทำถึง 9 ขั้นตอนเลยนะคะ
โซเดียมไฮโปคลอไรด์ที่เราใช้เนี่ยจะเป็น food grade หมายถึงล้างผัก แล้วก็ล้างพวกเนื้อสัตว์นะคะ ที่เรามานำมารับประทานได้นะคะ แต่เขายังฆ่าเชื้อโรคได้นะคะ เราก็จะแช่ฆ่าเชื้อโรคนะคะ อย่างน้อยนะคะ ประมาณ 30 นาทีเลยค่ะ แช่ตรงนี้นะคะ เพื่อให้เชื้อโรคต่างๆ ที่ปนมากับเส้นผมนะคะ หมดไปนะคะ เป็นการทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคขั้นแรกนะคะ
พี่โจลี่ในเรื่องความสะอาดเพื่อความปลอดภัยของผู้รับค่ะ ตอนนี้ก็ทอผมได้แล้วค่ะ บอกเลยว่ายากมากๆ เพราะว่าต้องเอา เส้นผมมาใส่ในตะข่าย แต่พี่แจ็คทำได้คล่องมาก สอนจนหลายๆคนทำวิกผมได้
ใช้เข็มอะค่ะ เข้ามาเกาะที่ตะข่าย เอาเส้นผมเนี่ยค่ะ วางเข้าไป แล้วก็ดึงผ่านตะข่ายอะค่ะ ออกมา จะได้อย่างนี้ค่ะ
วิกผมที่ทำเสร็จแล้ว พี่ๆจะเอามาใส่ซอง พร้อมกับวิธีทำความสะอาด ผู้ป่วยมะเร็งต้องการวิกผม ต้องเอายังไงเหรอคะ
สามารถติดต่อมาได้ค่ะที่ Facebook Fanpage จากนางฟ้าถึงคุณวันใหม่นะคะ เราจะบอกว่าเรานำวิกผมไปมอบให้ที่โรงพยาบาลไหนแล้ว ก็สามารถไปติดต่อรับได้ที่โรงพยาบาลรัฐ 77 แห่งทั่วประเทศเลยค่ะลูก
ตรงนี้เป็นของมูลนิธิจากคุณนางฟ้าคุณวันใหม่ด้วยเหรอคะ
ด้านหลังนี้นะคะ เป็นสินค้าที่ระลึกค่ะของมูลนิธิจากนางฟ้าถึงคุณวันใหม่นะคะ เราจัดจำหน่ายและผลิตโดยบริษัทจิตอาสาค่ะ
มาช่วยกันบริจาคเส้นผมและเงินที่ ทำวิกผมหรือจะซื้อ ของน่ารักน่ารักแบบนี้เหมือนนลินก็ได้นะคะวันนี้หนูชอบที่นี่มากเลยค่ะหนูได้ลองใส่วิกผมได้เล่นอะไรมากมาย หนูสนุกและหนูก็ได้เรียนสิ่งใหม่ๆ ที่หนูไม่เคยเรียนมาก่อนหนูสนุกมากเลยค่ะ ขอขอบคุณ ติดตามพวกเราได้ที่ Facebook YouTube พลังดีสโมสร นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ และเจอกันวันหน้าถ้ามีของสนุกสนุกมาใหม่ หนูจะให้ทุกคนรู้นะคะ สวัสดีค่ะ